ชีวิต เจ้าวง ประสงค์ปากไว้ สู่ธรรม วินัย ศาสนา หนังสือสวดมนต์ ที่ตนได้มา มันท่อง ทุกคราเช้าค่ำ มุ่งหวัง ห่มเหลือง ปลดเปลื้องกิเลส หมายปองครองเพศบวชพระ ให้เป็นชายสมนามตามลักษณะ เฝ้ารอ วาระ ดีลำ กิเลสทางโลก อยากโบกมือลา เพราะใจ ศรัทธา ทางธรรม
นี่คือพระเอกเพชรน้ำหนึ่งครับรับบทบาทเป็นเจ้าวงลูกคนเล็กของแม่ครัวแหวนเขารักในพุทธศาสนาและศรัทธาในพุทธศาสนาครับท่านผู้ชม